อ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้จะมาให้ดูตัวอย่างงานติดตั้งอีกไซต์หนึ่งนะครับ ของอ่า Better Media เป็นระบบ อ่า ตู้ circuit breaker กันดูด กันฟ้าผ่า กันกระชาก และสั่งเปิดปิดผ่านมือถือ ไม่ว่าเราจะอยู่ไหนก็สั่งผ่านมือถือได้ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ อ่าถ้าเกิดเราปิดแอร์ปึ๊บ อ่าตัวนี้สามารถวัดกระแสแรงดันได้ด้วย อ่านี่แอร์ดับแล้ว เปิดใหม่ปึ๊บ อ่าแอร์ติดนะฮะ สังเกตตรงนี้นะฮะ มันจะมี ค่าโวลต์ ค่าแอมป์ ค่าแรงดัน อ่า สมมติว่า อ่าของของลูกค้าเขาติดสองตัวครับ main ไฟกับ main แอร์ อ่า เดี๋ยวลองปิดไฟ ปิด main ไฟนะฮะ ปึ๊บ ดับหมด อ่า ระบบต้องต่อเน็ตตลอดนะฮะ อ่า เน็ตจะอยู่ตรงนู้นนะครับ อ่า โอเค เรียบร้อยครับ สนใจติดต่อมาได้ครับ KBH Technology สวัสดีครับ